สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับสามแสบอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะก็พาชมความน่ารักนะคะของลูกแมวสามตัวเนาะโอ้โหทุกคนซนที่สุดเลยค่ะกำลังอยากรู้อยากเห็น เดี๋ยวไปชมความน่ารักของพวกเขาพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วขึ้นไปทำไมล่ะลูก ขึ้นเองต้องลงเองสิ ดูสิเนี่ย ซนจริงๆเลย ปังปัง ปังปัง ทำไมหนูซนกว่าเขาลูก เร็วๆ ไปมีตังขึ้นไปช่วยหน่อยไป ไปมีตังขึ้นไปช่วย ไปมีตังขึ้นไปช่วยดิ ขึ้นไปช่วยที่มีตังอ่ะ ขึ้น ขึ้นไปช่วยปังปังสิ หืม ขึ้นไปช่วยกัน พากันลงมา ลงได้ไหม ลงได้ไหมลูก หืม ลงได้เปล่า หืม ลงได้ไหม อ่ะ อ่ะไม่ได้เหรอ อ่ะไม่ได้ มีสุขก็ไปช่วยอีกคนนึง ลงไม่ได้นะ สนดีนะ เร็ว ยายไม่ช่วยนะ แล้วไม่ต้องไปแกะภาพลงมานะ สนใหญ่แล้วเนี่ยพวกเราเนี่ย อ่ะดูสิ ยายไม่ช่วยนะ ลงมาให้ได้ลูก ลงมาให้ได้เลยแน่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 มีสุข มีสุข ไม่ต้องลูก มีสุขลูก แมวหรือลิงเนี่ย แมวหรือลิงบอกสิ ยังมีสุขไม่ต้องเลย ปังปังเราน่ะตัวดีดื้อ มีตัง อย่า เอานะงานนี้ดูสิจะมีใครช่วยใครลงได้ไหม ดื้อจริงๆเลย กำลังซน ซนมากๆซนมากมาย หันมาหายายสิ มีตังปังปังมีสุข หันมองมาสิลูก ดื้อจริงๆไม่ต้องไม่ต้องมาทำตาปือเราเนี่ยตัวดีเลยนะปังปังเราเนี่ยดื้อกว่าใครเลยนะเนี่ยดื้อมาก มีสุข มีสุขช่วยลงได้ไหมลูก ได้ไหม ลงได้ไหมคะ อืมช่วยกันลงมา ช่วยกันลงมานะ มีตังด้วย มีตังเนี่ยไอ้ตาโตเนี่ยเอาเรื่องนะเนี่ยไอ้ตาโตเนี่ย มาลงมาไม่ต้อง <laughs> มา ไม่ละมีสุขเดี๋ยวรูปยายหล่นมีสุข ดูดูยืนดิ <laughs> ขอเก็บภาพหน่อยอุ้ยน่ารักอะเก็บภาพนะ เก็บภาพหน่อยอย่าลง สงสัยอะไรมีสุขสงสัยอะไรลูก ดูดูมอง มาเก็บภาพหน่อย เก็บภาพหน่อยมีสุขตาบ้องแบ้วเลยมีสุขอะ เอาเอาเอาเดี๋ยวตก แกล้งแมวซะงั้นอยากสนดีนะ